ไล่เลย ไล่ฆ่ามัน ไม่สนแล้ว โดน โดนแล้วเตง คนผอมเรียกคนผอมว่าคนผอมก็แบบดูไม่น่าเกลียดแต่แบบ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวผอมเฝ้าตรงนี้นะอ่าก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเอาตัวอ้วน เรียบร้อย แล้วฉันเห็นไงล่ะ บีบ บีบวง กลับไปเพชรฆาต ไม่เกินปุยมุ้ย ผมไปแก้วเหรอ เกินว่ะ เกินว่ะ เอาทำเซลเหรอ ซื้อ God of War ผมเกลียดตรงนี้มากเลยเนี่ย ไอ้ไอ้จุดวนตรงเนี้ย รักเพื่อนด้วย เพชรฆาตตีมัน ตีมัน ตีมัน เยี่ยม เฮ้ยไม่มีเสาเหรอ เฮ้ยเกินไป เสาอยู่ฝั่งนู้นนะดิ โอ้โหไม่รัดกลุ่มแล้วเนี่ย เล่นแบบปล่อยปละแล้ว What the เกินปุยมุ้ย นี่ผมกำลังจะแพ้ ตีเลยแล้วกัน ไม่ต้องลงใต้ดินตรงนี้ก็พอ วู้ ดักหน้าปากซอย ผมว่า add-on อันเนี้ยดีนะ สี่เมตรอ่ะเพิ่มระยะสี่เมตรอ่ะ หลังจากปล่อยไปอ่ะ โอเคอยู่ ขี้เกียจเข้าไปในแก๊สผมจะปล่อยในแก๊สให้ปั่นเสร็จไปเลยได้ไหม จะช่วยก็ไปช่วย โอ้ยเชี่ยตีไม่ทัน มันมาแบบรวดเร็ว แล้วตัวที่มาช่วยอยู่ไหนอ่ะ โดน โดนเลย แต่ยากถ้ามันจำเป็น ถ้าไม่จำเป็นก็โดนกูตี อืม เราเจอกับสตรีมเมอร์สาวไง เรา ทำทรงใจดีไปก่อน ปกติเราเล่นแบบรัดกุมมาก แสดงว่าต้องตั้งลูกน้องไกลๆอ่ะ ฮันแน่ อุ้ยยอมโดนตีเลย ก็มาใช้ไปแล้ว ไม่เคยลำบากอย่าปากดี แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ เฮ้ยโหพุ่งไปโคตรไวเลย ผมไม่ให้ปั่นหรอก ยังไม่ได้ปั่นเลยครับเครื่องแล้วเครื่องอยู่ใกล้กันด้วย เฮ้ยอย่าเพิ่งเดินออก ไล่มัน ไล่มัน เฮือ ปูน ปูน ทำไมมันเดินทะลุตัว ทำไมเดินทะลุตัว มัน body block ไม่ได้หรอ ขอรูป วี ทู พี ไป ใส่ข้อคำคม ได้เลย ไม่ได้เฝ้าเขาเรียกโซน ขอคำนี้ <laughs> พี่เล่นเซอร์ไหมครับวันนี้เดี๋ยวดูก่อน รอบนี้ชิวๆไปนะ อย่ายังไม่ตาย เฮ้ย moonwalk หลอกไฟ อยากกินต้องกินลาบ โอ้ยนี่เจ็ดสิบสองคมจัดเลย ถ้าผมไม่ตั้งใจเล่นเมื่อกี้อันนั้นแหละ ยาฮู เอ้าไปไหนแล้ววะไอเชี่ยติดเล่นเกิน โดนพี่ฟัน add-on ที่ดีที่สุดคือสีสีขาวนะครับ เพิ่มระยะ สี่เมตรเนี่ยโคตรดี ตัว ตัวตุ๊กตุนผมแบบว่า ไล่คนได้บ่อยมาก ว้าว เอาโดนไล่ ตายหรือเปล่า ช็อตนี้ตายไหม ดักหน้าปากซอย เฮ้ย เขียวม่วงก็ดีหรอ มันเจอคนแบบ สี่เมตรอะเจอคนบ่อยมากอะ เอ้าไอ้เหี้ยติด สาระสำคัญของตัวนี้ก็คือจะได้ใช้หรือเปล่าพลังถ้าพลังปล่อยไปแล้วแบบไม่โดนคนก็ ก็แย่ อันนั้นแน่ แฮก แฮกเลยแฮกเลยจังหวะนี้ โดนอีกแล้วดูดิ <laughs> คือแบบ ถ้าไม่เพิ่มสี่เมตรเมื่อกี้คือไม่โดนนะเฉียวเฉียวอ่ะมันก็เอาอ่ะ แขวนคนละสามครั้งไง เอ้ามันเสร็จได้ยังไง โอ้เกิน มันเก็บสแต็กหรอ ไม่ได้เข้าด้วย เฮ้ โดน ไม่ไปไหนแล้ววะ วิ่งกลับ ผมจะใช้ลูกน้อง จ้างลูกน้องเอา สวัสดีครับเบบี สวัสดีครับคุณแก๊ปควย เมื่อกี้เครื่องยังได้แค่แบบนี้เดียวมันอาจจะไปเก็บพลังมาแล้วก็เปิดใส่เครื่องปะ อาจจะแบบว่าไปเก็บ ไปดูดจากเครื่องปั่นไฟอื่นมาแล้วก็มาใส่ เทพเจ้าแห่งหลุมผมอ่ะ จานเจมันเปิดเว็บเอา ชิวๆสี่เมตร สี่เมตรเอ้ย สี่เมตรนี่ไกลนะเว้ยเห็น ขอบขอบอ่ะ เหมือนจังหวะที่เรากดคลิกขวาแล้วเราเนี่ยเราปล่อยปุ๊บสี่เมตรทำงานเลย แล้วมันไปไหนเราไม่รู้ เว็บดูชื่อหลุมชื่ออะไรครับไม่ได้ เดี๋ยวถ้าผมให้น้องๆไปแล้วน้องๆจะไปหนีออกท่อนะ ตัวนี้ไม่โกงเลยเอ้าเราก็ต้องเล่นเอาคอนเทนต์บ้างไหม เวลาที่เราเจอ สตรีมเมอร์น่ะ เราอยากเราอยากให้สตรีมเมอร์ด่าเราว่าฆาตกรเฝ้าเหรอเราก็เสียใจเป็นไหม เปิดโปรแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ตีแค่หลุมหมอ ก็โอเคนะเห็นแค่ออร่าหลุมอะ ทำงานไม่ถือใจ นี่ครับตัวโปรดผม ตัวนี้เลย ตัวโปรดผมไล่คนนานมาก เนี่ย potential potential energy ใช่ป่ะผมอยากลองใช้เหมือนกันนะ แต่ผมยังไม่ได้ซื้อตัวละครมันเลยอะ เล่นยากมากเลยหนูเก็บใครไม่ได้เลยตัวนี้ โอ้โห แสดงว่าต้องไปดูคลิปพี่ MARTIIE บ่อยๆนะ วิธีการปล่อยพลังแล้วก็วิธีการเดินดัก ตัวนี้บินไม่ได้